สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศฝนตกนะครับมื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมตรงวัดครับ พระอาจารย์วัดป่าท่านผู้ชม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผม ฝนตกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันนะครับ ไปรับชมตองวดนำกัน งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับผมฝนตกนะครับฝนตกดีท่านผู้ชม ครับเป็นจังไดเนาะนะครับ ทางบ้าน FC ตกดีคือทางนี้บ่ครับผมทางนี้ตกดีตกทุกวัน นะครับเอาลงไปหาพระอาจารย์นำกันท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกครับผม วิ่ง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  บรรยากาศฝนตกครับผม
โอ้โหล่มมาป่ะ
ลมมาครับมีครับผม ฝนตกครับโอ้
บรรยากาศฝนตกมา
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ วันงวดนี้หลุด
งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะ
แต่ว่าในตำรามันมี19
ในตำรามีใช่ไหม
มี
เพราะ19นี้ให้มา หลายงวดอยู่นะพระอาจารย์
ใช่
งวดเมื่อกี้นี่เว้น
เว้น แต่ในตำราน่ะมันมี19
ครับ
พอมอง มานั่งมองดูอยู่มันมี19นี่หว่าแต่เราไม่ได้เขียนให้
ครับผม
เราเขียนให้แค่15อันนี้ก็
ในตัวเลขกำลังวันใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยมานั่งทำ
อันนี้เลขอะไรพระอาจารย์
งวดที่แล้วน่ะฉัน
งวดที่แล้ว
มัวจะทำงานฉันเลยลืมส่งให้เบาเท่า
กับ ไม่ได้ส่งให้ผม โอ
ฉันมัวจะทำงาน
้ ถ้าส่งให้ผมก็จะได้มาย้ำโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
ใช่แล้ววันที่วันหวยออกฉันต้องรีบไปพกคำสะอาดไปลงปฏิโมกข์
อ๋อไปลงอุโบสถ
ใช่ก็เลยไม่ได้ส่งไม่ได้อะไร
วันอุโบสถ
วันที่31
ใช่วันที่ 30
สาม
วันพระ
ใช่แล้วก็วันที่1ก็ไป
เสียงฝนหน่อยนะพระอาจารย์วันนี้
อืม
ใช่ใช่
มาท่ามกลางสายฝน
แล้วเอาวันนี้
<laughs> ฝนตกดี
งวดนี้หวยมันออกวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
วันเสาร์แต่
ค่ะ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ผมนี่ดีกว่า ครับผมนี่ อ๋อเลขนั้นเป็นเลขเทียนเหรอพระอาจารย์
ใช่
โอ้เลขเทียน
วันนั้นเนี่ยขอโทษ FC หลายๆขอโทษทั้งเบาเท่าด้วย
มัน ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์นะครับผม
เพราะว่า วันนั้นมันมีธุระหลายอย่างก็เลย
ธุระหลายอย่างใช่ไหมพระอาจารย์
ขอโทษ FC ด้วยเพราะว่าวันนั้นน่ะ ไม่ได้ส่ง
ครับ กาแดงนี่ก็มีนะพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มีกาแดงอยู่
16เนาะ
16ครับ
6 เดือน 9
16 กันยายน66ครับผม
ใช่ไหมถูกไหม
ครับถูกครับผม
หวยออกวันเสาร์แต่เราจะดู
งวดนี้วันเสาร์นะพระอาจารย์นะ
งวดนี้วันเสาร์แต่มันต้องดูวันพฤหัส
ทำไมต้องดูวันพฤหัส
เราต้องดูตามคอร์ด
ทำไมนะครับ
เราต้องดูตามคอร์ดเข้าไปเราถ้าเราไปกระโดดข้ามเกิดมันมาออกวันพฤหัส
วันพุธ แล้วเราก็ต้องดูวันพฤหัส
ใช่
อ้าวไม่ดูวันเสาร์หวยออกวันเสาร์พระอาจารย์
ถ้าหวยออกวันเสาร์ ถ้าหวยออกวันเสาร์
ครับ
จะเอาวันเสาร์ก็ได้เนี่ย
ก็ไม่ครับแล้วแต่สูตรพระอาจารย์ <laughs> แล้วแต่สูตรพระอาจารย์ครับผม
<laughs> แต่ใจจริงๆไม่อยาก ให้ข้ามช็อต
ครับ
ค่ะ
ไม่อยากให้ข้ามช็อตก็เลยว่า
เอาไปเป็นตาม step
เอาไปตาม step เอา
เขียนให้เลยก็ได้พระอาจารย์หรือพระอาจารย์จะเขียนสูตรลงด้วยหรือยังไง จับคู่ให้เลยไหม
อันนี้คือฉันนั่งคิดจับออกมาแล้ว
ครับ
ก็คือถ้าว่าจะเขียนให้เต็มสูตรก็คือเอาตัวนี้
ในตาราง
เอาในตารางเอาตัวนี้
เอาเขียนหรือพระอาจารย์จะเขียนในตารางให้ไหม
เอาเขียนให้ในตารางก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม ในตารางมี
5
5
2
2
9
9
มี6
6
มี 3มี0มี7
ครับ อันนี้ในตาราง
อันนี้ในตารางที่
ชุดในตาราง
ฉันจับมาในตาราง
ที่จับมากับ307 เลยอ๋อ
307 แล้วก็ เอา709ตามในนี้ที่คัดออกมา
ครับ ก็709นี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คือไม่ให้หลายตัว
ครับ
ไม่ให้หลายตัวคือจับออกมา2ตัวเนาะบนล่าง
ครับ บนล่างท่านผู้ชม
บนล่างก็คือ79
79
5
65
30
30
51มีแค่นี้
ครับ อ้าวในนี้ไม่มีหนึ่งนะพระอาจารย์
อันนี้
แต่ได้51ใช่ไหม
ใช่จะได้มา51
ครับผม ครับ
แต่ว่าเลขธูปต้องรอวันพระนะ
ครับผม
ค่ะ
แต่งวดนี้จะพยายามจะไม่ลืมบอกเลย
เด่นคู่ไหนพระอาจารย์
ชอบฉัน
พระอาจารย์สีแดงเน้นให้หน่อย
ถ้าฉันชอบ มีอยู่2ตัวเนี้ย เนี่ย
79กับ65อ๋อ307ตัวเน้น
ตัวเน้นเลย
ครับพระอาจารย์เน้นคือเน้นตามนี้เลย
คือชอบ
ท่านผู้ชม
บอกขอโทษ FC ว่างวดที่แล้วลืมส่งให้ เพราะมัวแต่ทำงาน
ไหนนะเลขเทียนที่พระอาจารย์ทำไว้
ใช่
เลขไหนพระอาจารย์เลขเทียนไหนดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยโยมเขา
นี่เป็นเลขเทียนนะพระอาจารย์เนาะ
โยมเข้ามาเข้าศีลก็ล้มหัวกัน 3-4 คนว่าจะซื้อถึงเวลาไม่ซื้อ
โอ้ อันนี้ก็จะ78ตัวนี้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ หวยมันออก4 478 ของเรามัน578
478 ครับ ชุดนี้พระอาจารย์เน้นที่307นะครับเน้นที่307เดี๋ยวเป่าเท่า อาจจะเสียงฝนดังเด้อท่านผู้ชมเด้ออาจจะได้ยินไม่ชัดขอโทษขออภัย นะครับฝนตกครับ
งวดที่แล้วขอโทษด้วยหลุดแต่ในตำรามันมี19
พระอาจารย์วัดป่า19นี่พระอาจารย์ก็ให้มา <coughs> หลายงวดอยู่นะมีงวดที่แล้วเว้นเนาะ
ไม่ให้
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 <coughs> นะครับท่านผู้ชมงวดนี้3ตัวเน้นนี่เลย
เน้นเลย ใช่
307หาลอตเตอรี่ไว้เลยหรือเปล่าพระอาจารย์ตัวนี้
ก็หาเลยรีบหาเลย
รีบหาเลยก่อนดัง
เอา ดูตัวกลับก็ได้
ก่อนอั้น
ดูตัวกลับก็ได้
ครับหรือจะ730
ใช่กลับเอา
เพราะ 30ในนี้ก็มี50ไม่จับนะงวดนี้
50ไม่จับ
แล้วเอาแล้วสูตรวันเสาร์สูตรวันเสาร์ตรงกันไหม
สูตรวันเสาร์มันจะมี
อ๋อมี8มี2อ๋อมี5มี1
นี่นะสูตรของเขาจริงๆ
อ๋อ สูตรกำลังวันสูตรเลขประจำวัน
เนี่ยสูตรของเขาจริงๆมันจะมี1
เลขประจำวันอ๋อแต่ตัวเล็กท่านผู้ชมนะอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่ชัด
อาจจะไม่ชัด
แต่พระอาจารย์จับคือไม่ข้ามใช่ไหม
ไม่ข้าม
จับของวันนี้วันพฤหัส
จับของวันพฤหัส
แต่ที่จริงต้องเป็นวันเสาร์
ใช่แต่หวยมันออกวันเสาร์
อันนี้วันพฤหัส แต่ที่จริงหวยออกวันเสาร์ก็ต้องเป็นชุดนี้
ใช่เป็นชุดนี้
เป็นชุดนี้เอาชุดนี้ก็มีตรงกันอยู่นะ529เนี่ย
มี ใช่
นี่
529
ท่านผู้ชมมี529ก็ตรงกันอยู่นะนี่
529แต่ไม่ได้จับให้นะให้
ไม่ได้จับให้
FC จับเอาเอง
ครับ
ให้ FC จับเอาเองที่ว่าหนึ่งนี่เอามาจากไหนหนึ่งเอามาจากวันเสาร์
หนึ่งมาจากวันเสาร์มาจับใส่51
ใช่มาจับใส่51ถ้า FC ชอบ50ก็จับเอา 50ถ้าชอบ70จับเอา70หรือว่าชอบตัวกลับเอาก็ได้
ครับ ให้แค่สี่คู่นะพระอาจารย์
ค่ะให้แค่
ให้แค่สี่คู่ท่านผู้ชมบนล่างนะครับ2ตัว79 65 30 51ก็คืออยู่ในชุดนี้มีแต่51พระอาจารย์จับเลขประจำวันมาจากวันเสาร์มาใส่นะครับแต่พระอาจารย์ไม่อยากข้ามนะครับพระอาจารย์จับตามให้ตามสูตรมา
ให้ตามสูตร
ให้ตามสูตรของพระอาจารย์เอาท่านผู้ชม
แล้วงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ววันพุธ
วันพุธเนาะนี่วันพุธ
วันพุธโอ้มี91อยู่นะพระอาจารย์
159
มี91อยู่นะเข้า
เนี่ยวันพุธ
ของวันพุธนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรงวดนี้นะพระอาจารย์
เอาใหม่แก้ตัวใหม่
คือเข้าก็คือเข้าหลุดก็หลุดนะพระอาจารย์เนาะ
ถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลย
หลุดก็คือหลุดพระอาจารย์ก็บอกว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะท่านผู้ชมนะ
หลุดขอโทษ FC
ครับผม
ขอโทษ FC หลายๆ
งวดนี้แหละพระอาจารย์งวดนี้แหละตัวนี้หาลอตเตอรี่ไว้เลย307ท่านผู้ชม307นะครับ307
เพราะ
709นะครับแล้วก็2ตัว79 65 30 51 3ตัวเน้น307 2ตัวเน้น79กับ65นะครับตัวรอง3051
รีบหาลอตเตอรี่ไว้เลยก่อนจะดัง
ครับ
ค่ะ
เอาพระอาจารย์ที่เคยมาเขียนให้บันไดเขาไม่มา
วันนั้นมาแต่ไม่เขียน
งวดที่เขามาเขียนที่มาบอก 30 นะพระอาจารย์นะ
งวดเขาก็มา วันพระใหญ่เขามา
วันพระใหญ่เขาก็มา
มาแต่เขาไม่เขียน
ไม่เขียนไม่บอกอะไร
พอเห็นปุ๊บเขาก็เดินเข้าบ้านเขา
โอ้ ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ งวดที่ออก 30 นะครับ ที่พระอาจารย์บอกว่าผีมาเขียนเลขให้อยู่บันไดท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาแต่เขาไม่บอก
ไม่บอก
ลองของวดนี้พระอาจารย์เนาะ
จะลองดู อาจจะลองดูนะ
ครับผม
อาจจะลองไปจุดธูปขอเขาดู
เอา ขอดูนะ ให้เขามาบอกก็ได้ ให้เขามาเข้านิมิตก็ได้นะพระอาจารย์เนาะ มาท่านผู้ชม
อย่างงวดที่แล้วขอโทษ FC ด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์ FC เข้าใจ
ส่ง ไม่ได้ส่งให้ มัวแต่ทำงาน ก่อนที่บ่าว
แล้ววันที่ ครับ
ก็ไปล้างศีลตั้ง 3 วัน
ครับ ท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอนะครับ พระอาจารย์วัดป่านะครับ น้อยคู่น้อยชุด 3 ตัว 307 ถ้าไม่ชอบตามที่พระอาจารย์จับให้จับในนี้นะท่านผู้ชมนะ ในนี้ ในชุดสูตรนี้ ในชุดตัวเลขนี้ แต่ถ้าชอบตามพระอาจารย์ก็เน้น 307 709 เน้นคือ 307 2 ตัว 7965 3051 เน้นที่ 79 กับ 65 บนล่าง กลับตัวด้วยนะพระอาจารย์นะ
ใช่ กลับ
กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับตัวด้วยนะครับผม
คือไม่จับให้ FC เยอะนะ
ให้แค่นี้นะครับ ให้แค่นี้ กลับตัวด้วยนะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
สาธุ เจริญพร
สาธุครับผม สาธุค่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ